บัรนี้วันที่25กรกฎาคม2,568เป็นครั้งที่86ที่ข้าพเจ้านางวลีรัตนเกษมสุขขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธรรมโมธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกะสังโคสังคังนะมามิอรหังสมมาสมพุทโธสุจีรังปะลิณีพุทโตภูณีหิทารามโนธานิปะและมิเหตทิฏฐสติจาวะชีวังอะหังพุทธังธรรมังสังคังสารนังคัโตปูเชมิรัตานัตะยังธรรมังจารามิโสทินาสัมมันตาักวาเลสุอัตตาราคะช ตูเทวตาสถรมังวมนีราชัสสสุนันตุสัขะมุขาทางสักเกดามจารุเปเคเีศีขาลัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปละเทจักาเมตารุวะนาคาหานีเคหาวัตุมหีเคเตปุมาจายันตูเทวชาลัทธารวิสเมยะขาคันทภะนาคาติสันตาสันติเกยังมมนีวระวาจะนางสาถะโอเมสุนันตุธรรมะสวนาการลอัยมปัฏันตาธรรมะสวนาการลอัยมปัฏันตาธรรมะสวนาการ lalu oh, ayam takkan, tak นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังคัจามิธัมมังสรานังคัจามิสังฆังสรานังคัจามิทุติยามปีพุทธังสรานังัจามิทุติยามปีธัมมังสรานังคัจามิทุติยามปีสังฆังสรานังคัจามิตาตียามปีพุทธังสรานังัจามิตาตียามปีธัมมังสราังคัจามิต ปีเอ็มปีสังขังสารนางขจามีนาทีเมสารนางอัญญงคุโตเมสารนางวะลังเอเตนะสัจจาวัเจนะโสทีเมหนตุสัพพะทานาทีเมสารนางอัญญงคมโมเมสารนางวะลังเอเตนะสัจเจนะสัจจาวัเจนะโสทีเมหนตุสัพพะทานาทีเมสารนางอัญญงสังโฆเมสารนางวะลังเอเตนะสัจจาวัเจนะโสทีเมหนตุสัพพะทา พุทธังนะเมรัตนาปูตาสาลีราจิตตังธรรมังนะเมรัตนาปูตาวิสุทธิสาลังสังฆังนะเมรัตนาปูตาสุสีนาทิเถเเอตังนะเมติราตานังรัตานาตายาวะหังสัมมาสัมโมสาลีตาวัตถุวิเศษสาปูตังอัญโยยานุตตาคุณโยคะวาสปะวัตตังอสุมิตายมหิปิตาเทวยะธาติทันเตเอกลงวินาตา ขิตเลสะมะสัมภเวณะโโกเกกาคาจีจาจีเลนจ่าปาตูผูตังคัมพีระยานวิสายังอติทุทาสัทงวินยูหีปันทิตาชะเนหีวิชนญารูปังโลกรรมหีเกหีเจกัดไทยจูปาราพานิยังเกสันจจสุทุวิธีตังุณากายตาญานามีหีเยวะชนะตาญาสุวิสุตัมปีสโมปัสตังมานาสีสุทัปปัสสะทฐานังปุญญาติการนามาสมุตตมาปุณณภูมังทุกขาปะมุจจานามุ ขาสระ,ะนังคาตานังปูชาลาเหสุปรมังอภิปูชาเนยยางนิพานาสจิกิลิยายุปานิสายัางสัมมากิเลสะมาลาโสธนาสิกิยาจาสาดุหิอาัากุสาเลหูปะ เสวะนียังปานิหิจาริสัละนังขามานิยะเมวะตัสสัมหิตังติและตานังสัละนังขะตัมหารตังทิวังคานานิสุนามาสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปัสสนาจิตตานตานุปาริจาริยาสัทตารตาจัปุญเยนาตตาสสกาเตนะโส ผีพระเวมูเตเชนะตัสาจสาทธาปีวัตสุวัติโหตุเยเจทะธรรมวินายมหีปะมานาปูโตโลกุตลาพิสามโยนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยาจายายาอายมปีโหตุวัตถุตดเยปะลิจิโตสุปัสสาทกาโล โยจากคุม,มาโมหะมาลาปะกัตโทสามังว่าพุทโตสุขะโตว,วิโมโตมาลาสาปาสาวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังชาณะตังวิเนยังพุทธังวารันตังสิลาสานะมามีโลกาสานาทัญจะวินะ นายกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทิโหตูสัพันตรายาจวินาสามเมนตุธรรมโมทโชโยวิยัตสาสาธูทาเสสสโลกาสาวิสุทิมะขังนิญญานิโกธรรมมาธาลาสาทาลีสาตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมมังวาลันตังสิลสานามามีโมหะปาทาลังอุปาสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทิโหตูสัพันตะลายาจวินาสามเมนตูสทธรรมมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสาปะปุปากีเลสเชตาสันตังสะ สันตเสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตะธรรมังวิธีตังกาโรติสังขังวาลันตังศีลสานะมามีพุทธานุพุตังสัมมาศีลทีทิงตันเตชะสานเตชยาสีทีโหนตุสัพพันตะลายาจะวินาสเมนตุนะโมอรหัตตุสัมมาสัมพุทธัสัมมาเหสีโนนะโมอุตตมะธรรมะสัสวาคาตะเสวะเตนิทานโมมหาสังัสปีวิสุทธะศีลทีทีโนนะโมโอมาตายาลาทัสสาระ ตานาตายาสสาทุกังนะโมโอมากาติตัสะตาสะวัตถุตายาสปินะโมกาลปะาเวนะวิขัสันตุอุปัฏฐานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพะทานะโมกาลสะเตเชนะวิธีมหิโหมิเตชวาเอวเมสุตังเอกังสัมมาญาพระควาสเกสุวิหารติตปีละวัตถุสัมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเขนะสติงปัญจามเตหิพิขุสเตหิสัพพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจารุ กาถาตูหีเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนติภคาวันตังทัศนายะพิคูสังคันจะอาทโคจะตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตานังหูเสียยังโคภคาวาสเกสุวิหารติกาปีราวัฑูสามิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเคณสัติงปัญจามเตหีพิคูสตเทหีสเปเหวะอรหันเตหีทัศหีจะโลกาถาตุหีเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนติภคาวันตังทัศนายาพิคูสังคันจะ ยันโนนามายัมปีเยนะพคะขาเตนุปัสสังกามเยามาอุปัสสังกามิตาวะพระขาโตสันติเกปัจเจกะคาถาทาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยาถาปีนามาภะลาวาปุริโสสามัญชิตังวาภาหังภาสาเลยยาภาสาลิตังวาภาหังภาหมินเชยยเอวะเมวะสุทธาวสเสสุเทเวสุอันตาราหิตาพคะขาโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภระข่วันตังอาพิวาเทตวะเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภระข่า ว่าตัวสันติเกอีมังคาทางอาพาสีมหาสมมาโยปวานาสเมิงเทวกายาสมาคตาอาคตาตมหาอีมังธรรมสัมายังทักขีตาเยวะอาปาราชิตาสังคันติอาทาโคอาปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาทางอาพาสี ตาตาลพีฆาโวสามาทหังส huh ูจ well ิตตัง <Tür> อัตโนอุชุมะทังสูสาราธิวาเนตานิฆาเหตตวะอินทิยานิลักขันติปันธิตาติอัตะโคอัาราเทวตาภะคะาวาตัสันติเกอิมังคาทางอภาสีเชตาวะขีลังเชตาวะปาลีสังอินทขีลังโอหัจมะเมชาเตสารันติสุทาวิมาลาจักขุมมาตาสุทันตาสูสุนาคาติอัตะโคอัาราเทวตาภะคะาวาตัสันติเกอิมังคาทางอภาสีเยเกจีพุทธังสารานังคตาเสนเต ข้ามีสันติอปายาภูมิปฟาหายามานูสังเทหังเทวกายังปาริภูเรสันติติอาทะโกภักขาวะพีโกอามันเตสีเยปุเยนะพิฆาเวทัสสุโลกาทุสุเทวตาสันนิปาติตาหุนติตัตถะข้ตั้งทัสศนายาพีขศสังคันจะเยปิเตพิฆาเวอาหีสุงอาทิตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะคะวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอาหีสุงเสยยถาปีไม่หังเอตาระหิเยปิเตพิฆาเวพระวิสันติอนาคตามัทธานัง พรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภาคาวันตานังเอตตาปรมาเยวาเทวตาสนิปาตติตาภาวิสันติเสยยาถาปีไมหังเอตาระหิปาจิกิสามีพิกาเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีเพลกิฆาเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีพิกาเวเทวกายานังนามานิตังโสนาถาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพีโคภาคาวาตปัจจโสสรงปาคาวาเอตาทะโวจ่า สีโลกามนุกัสสามิยถาภูมิมาตถาสีตาเยสีตาเคีรีบผ้ารังปะหิตาตาสัมมาหิตาบุตรสีหาวัสลีนาโลมาหังสาคีสัมพุโนทัตตา마นาสาทาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตตาวาวเนกาปิลาวัฒเวตตัวอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตเทวิชานาธาภิกขะวเตสาตาปามาค่ะลุงสุตตาวาู้ทัสสาสานังเตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานาทัศนังอเปเกสตามาตาคงสหสัง อาถาสานต์ลิงสาตังเอเกสหัสานาอมนุสสานามาตังสุงอาเปเกนันต์มาตังคงทีสาสปาพูต่างอ่าหงตันจ่าสปังอภิญญาญาวาวาคิตาวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนลาเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิขีราหิอนุปุพพโสสตาสาหัสาวยาคาพุมิกาเบระวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสัชโนโมทัมมานาอภิกามุงภีขุนังสาวมิติงวานังฉาสาหาเฮมาวัต ายาขานานาตาวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสามีติงว่านางสาตาคีลาติสหัสายาขานานาตาวันนี้โนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสามีติงว่านางอิเจเตโลลาสสหสายาขานานาตาวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสามีติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตาวันนี้โนอิทิมันโตจุติมัน โตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามงพีขุนังสามีติงวานังภูมิพิโรราชคะหิโกเวปุลัสสนิเวสานังพิญโยนางสตาสหัสังยักานังปายิรูปาสติภูมิพิโรราชคะหิโกโสปคะสสามีติงวานังปุริมันจ่าที่สังราชาตาลัโทปัสสติคันทพานังอาทิปติมหาราชายาสสีโสปุตตปิตัสะพระหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามงพีขุนังสามีติงวานังขะขีนันจ่าที่สังราชวิ ทนโหตาปัสสะสถีปุ้มพันธนานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามานาอภิกาโมภีคูนางสามีติงวานังปัจฉิมันจาที่สังราชาวิรรปโคปัสสะสตีนาคานางอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามานาอภิกาโมภีคูนางสามีติงวานังอุตตารัาที่สังราชโกเอโลตาปัส สา,าธิยคานังอาทิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตปิตาสะผะหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมัโตวันนาวันโตยาสัสวิโนโมทัมานาอภิการมงพิกขูนางสามีติงว่านางปุริมาทิสังทตาลโททะกีในหน้าวิรูหะโกปชีเมน้าวิรูปโคขุดเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทธันลามานาอัถังสูวะเนกาปีละวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสอาคูวันจจนิกาสทา มายาคูเตนตูเวเตนตุวิภูจาวิภูโตสหจันทนากามาเสโทสาคินโนคันทูนีคันทูจาบานาโทโอปามันโยจเทวสุโตจามาตลิจิตาเสโนจากขันธโพนะโลราชาชาโนสะโพอาคูปัญจสีโคเจวะติมพารุสุริยาวัชสาเอเจสัญเยสาราชาโนคันธภาสหาราชูพิโมธมานาอภิกามุงพีโขนังสามีติงวะนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหะตัชะกากรรมภาราสสาราอาคูปายาคาสหายาติพียามุนาทัตตะรัาจาอาคูนาคายาสส เอราวัณโนมหานาโคโสปคาสามีติงว่านางเยนาคาราเชสาหะสหรันตีที่พาติชาปักีวิสุทธจักคูวิหายาสเตวะนามชัปตาจิตาลาสุปนาอิติเตศนามังอาภัยันตานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมมามากสีพุทโสันาหาหิวาใจหิอุปาวะหายันตานาคาสุปนาสารนามากังสูพุทังจิตาวชิระหะเทนะโมทังอสุลาสิตาภาตโลวาสาวาเตอิติมันโตยาสีโนกาลกัญชามหาพิสมอสา สุลาธนาเวคสาเวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนะมจิสหัสตันจาริปุตานังสเปเวโรจานามกาสนาหิตะวาพระลิงเสนางลาหูพัทามูปาคัมมงสามโยธานีพันเตภิขูนังสามีติงวานางอาปูจาเทวาปัทวีจาริชูวายโยตัถาคัมงวารุณาวารุณาเทวาสมโมจายาสสาสหามิตรกรุณากายิกาอัูเทวายาสสีโนทาเสเตทาสาธกายาสเพนานตาวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาส สีโนโมทัมนาอภิกามุงพีขูนังสามิติงวะนังเวนทูจาเทวะสหาลริ่าอาสมาจาทุเวยามาจันทสุปานิสาเทวะจันทมาคูภูรกิตาสุริยาสุปานิสาเทวะสุริยามาคูภูรกิตานักตานิภูรกิตวะอาคูมันทาวะลาหกาวะสูนังวาสาวเศโตสโกปะคาปุรินทัตทธาเสตเถธะสาธกายสัพเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทัมนาอภิกามุงพีขูนังสามิติงวะนัง อาทาคูสหะภูเทวชาลามคีสิคารีวาอาริทกาจาโรชาชาอุมาปุภาณีพาสีโนวารุนาสหธรรมาจอาจุตตาอาเนชกาสูเรยยาลุจีลาอาคูอาคูวาสะ วะเนสีโนทเศเตทัศทากายาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวะนางสามานามหาสามานามนุสามานุสุตตมะขีธาปะทูสีกาอากูอาคูวะโนปะทูสีกาอัฐาคูหราโยเทวาเยจะโลหิตาวะสีโนปารคามหาปารคาอากูเทวายาสสีโนทเศเตทัศทากายาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามนาอภิกามุงภิ ขูนางสามีติงว่านางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสาหะโอทาตาคายาหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขะนาสตามาตาหาลักขชามีสักกาจะยาสัตสีโนธานายังอาคัปจุนโนโยทิสาอภิวสติทาเซเตทาสาธกายาสเปนานาตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสีโนโมทามานาอภิกาเมงพีขูนางสามีติงว่านางเขมียาตุสีตายามากัตถกกาจายาสัตสีโนลัมพิตากาลามาเสธาโุตินามาจะอาสวานิมานา ตาตโนอากูอาถังคูบาลานิมิตาเตเสตทถสากายาสเพนานาตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสิโนโมทะมานาอภิกามุงภีขูนังสามิติงวะนังสัตเทเทเทวานิกายาสเพนานาตาวันนิโนนามันวาเยนาอาคันจุงเยจันเยสาธีสาสาหะปาวุทธะชาติมากเกลังโอคาตินนามานาสาวังตะเกโมคาตาลังนาคังจันทังวะอาสีตาตีตังสุพระมาปารามาตโตจัปปุตาอิติมาโตสหัสนังกุมาโลติโสจัสภป คาะสามีติงว่านางสาหาสา พระมาโลกานังมหาพระมาพิตริถติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทเสธาอิสระอาคูปเจกะวัสสวติโนเตสัญจามาจาโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมาเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันทียังเอถาคันหาถาพันธาลาเกนะพันธามาตุโวสามันตาปาริวาลีถามาโวมุจิทาโกจินังอิติตถามาหาเสโนองการนะหาเสนังอเปใสยิปานีนาตาละมาหาจัสสล ลังกตาวานาเพราวังยถาบาบุสะโกเมโคธานะยันโตสาวิชุโกตถาโสปัญจทาวติสังกุโทอาศัยยังวาเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตตาวานาจักขุมาตตูอามันตยิสัทธาสาวกสาสะเนลาเตมาลาเสนาอาภิกันตเตวิชานาถภิกาวเตจอาตปามาการุงสุตตาว่าพุทธาสาสานังวิตาลาเกหิปะกามุงเนสังโลมันปีอินชยุงสะเพวิชิตาสังฆามาภยาติตายาสีโนมทันติสหะูู้เต หิสาวกาเตชะเนสุตาติอาเสวนาจะพาลานางปันิตานันจเะเสวนาปูชาจะปูชานียานาังเอตมังคารมตมังปฏิรูปาเทสาวาโสจะปุพะ เพจจากตปุญญาตาอัตาสัมมาปานิทิตาเอตัมมังคารมุตตะมังพราหุสัจจันสีปัญจวีนาโยจาสุขีคิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตะมังมาตาปิตูปะทานังปุตตาทาราสะสังฆหอนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตะมังคานันจะธรรมะจะริยาจะยาตการันจะสังฆหอนาควชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตะมังอาลติวิรติปปามัชปานาจากสัญญาโมอัปปมาโทจัธรรมีสูเอตัมมัง ังคารมุตตมังคาระโอบจัดนิวาโตจาสันตุทีสากตันยุตากาเลนะธรรมมาสาวะนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจาศวะจาศตาสัมมานานจาศทัสนังกาเลนะธรรมมาสักจาเอตัมมังคารมุตตมังตาโบจัดพัมมาจาริยัญจอริยสัจจานาทัสนังนิพานาสัจจิกิริยานจาเอตัมมังคารมุตตมังพุทธาสสโลกะธรรมมีหิจิตตังยัสสานกัมปติอโสกังวิราชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมัง เอตาทิสานิกตะวานาสัพพธามาปะราชิตาสัพพทาโสถิงขัดสันติตันเตสังมังคารมุตตะมันติยังกินจีวิตังอิทาวาหูรังวาสาเคสุวายังรัตนังปานีตังน้ำโมสานัง อธิตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรตนันางปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุขะยังวิราคังอามาตังปานีตังยทัชขาสักยามุนีสามาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธรรมปีธรรมเมรตนันางปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุยามพุทธเสโทปริวันนะยิสุจริงสมาธิมานันตาริก si ัญญามาหูสมาธินาเตนะสมโมนะวิชาตอิธรรมปีธรรมเมรัตนัางปานีตังเอเตนะสะ เจนะสูวัตถิโหตุเยปุคาลาอัฏฐาสตังปาสทาจตารีเอตานิยุคานิหหติเตทกีเนยยาสุคาตาสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภราณีอีธัมปีสังเครตนางปานีตังเอเตนาสเจนะสูวัตถิโหตุเยสุปายุตามานาสาทันเหนานิกามิโนโคตามาสาสานนำหีเตปฏิปตาอมตังวิไคหารุตลัทธามุธานีพุทิงพุญชามานีอิธัมปีสังเครตนางปานีตังเอเตนะสเจนะส สุวัตถิโหตุขีนังกูรานางนาวังนาทีสัมภาวังวีรตาสิตายาติเกพาวัส,สมิงเตขีนาปีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายาถายัมปะทีโปเอธังปีสังเคระตังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุ อัตาหาเวชิตังเสออยโยยาจะยังอิตาลาปชาอัตาทันตัสสะโปสะสะนิจังสัญญาตาจารีโน,โนเนวเทโวนาคันทโปนามาโลสาหะาพรโมนาชิตังอาปะชิตังกาเยลาตถา,าลูปัสชาชนตุโนภาสิตามีทังเตนะพระคาวตาชานะตาปัสาตาอะระหาตาสัมมาสัมพุเทนะเอตาตุมเหมาอนุสาเวนะมาปะัมาปะลายามาออติกิลายามา ปิตาการสัมปทาเนเนนะมาตากาเหตุมานายาคาเหนะมาอากาลาปาริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภะระโลปตายามาสัมมาโนโนคะโลยัตทุเมเหอตานาวาชาเนยัาอีเมธรรมะอกุศลิเมธรรมะสาวจาอีเมธรรมะวินยุคาลาหิตาอีเมธรรมะสามมาตาสามาทินาหิตายาทุขายาสังวัตติอัตถุเมเหปัจสะเหยยัตถายัตุเมเหอ ตานาวาชาเนยญาตาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอานาวะชาอิเมธัมมาวินโยปัสธาอิเมธัมมาสัมาทาสัมาธินาหิตายสุขายสังวัตติอาตาตูเมเหอุปัสัมปัชชะวิหะเลยยญาติอุปนิยติชีวิตามัปปามยุชาวูปานิตาสารสันติตานาเอตังพระยังมะระเเปขมาโนปุญญาณิกยีราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามัปปามยังชาวูปานิ ตาสานาะสันติตานาะเอตังพายังมรานีเปขามาโนโลกามิสังปะชชะเหสันติเปโคโยทากายเยนะสังยัมโมวาจยายะอุทาเจตาสาตังตาสะเปตาสะสุขาะโหติชีวะ ยังชีวะมาโนปะการติปุญญังธรรมโมหาเวาคติธรรมมจาริธรรมโมสุจินโนสุขามาวาหติเอสานิสังโสธรรมสุจินเนนะทุคติงาตฉติธรรมมจารีสัเพสังคาราอนิจจติยถะปัญญายัปสสติอัฏฐานีพินทติทุเขเอสามะโควิสุติยาสัเพสังคาราทุกขาติยัถะปัญญายัปสสติอัฏฐานีพินทติทุเขเอสามะโควิสุติยาสัเพธรรมมาอนัตตาติยัถะปัญญายัปสสติ อาถานิพินทติทูเคนสามะโควิสุทธิยาปัญกัตฐานเมเกทุติยังอาโหตางกีกาเอตัทัญญายเมธาวีตังคันเหยาปัญกังพะหุงเวสละนังยันติปะพะตานีวานานิจาอารามาลูกขาเจตาญานิมานุสสาพยาตาชิตาเนตังโคสละนังเขมังเนตังสละนามุตตามังเนตังสละนามะคัมมาสัพพะทุกขาปะมุตจติโยจ่าพุทันจ่าธรรมันจ่าสังคันจ่าสละนังคาโตจะา อริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขะสัจจะอติกะมังอริยันจะอาถังกีกังทุกขูปาสะมาคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสารามุตตะมังเอตังสารานามขมมะสัพพะทุกขะปาโมจเติ อาตีตังนานาว่าคาเมื่อยานาปฏิกังเคอานาคาตั้งบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธาตีตัมปะหินันตั้งอัปตัญจานาคาตั้งสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิธามะนุพระรหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลในธรรมนั้น ได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปูกป่งเถิดอาจเจวะกิจจะมากตบปังโกชัญญามาระนางสุเวพึงทำความเพี่ยนเสียในวันนี้หลายใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจุนะเพราะว่าความผาดเพี่ยนกับมาจุลาพูดมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงองโหระตามาตันทีตั้งตั้งเวพัเทกะรักโตติสันโตอาจิกาเตโมนีติปามุนีผู้สง,งบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเปลี่ยนไม่เกียจคา้ทาทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเลิศด้วยประการชนนี้แลชาลาธรรมมีชาลังอานาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ทำมมหีพระยาทิงอานาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรทมมหีมาณามามะางังอานาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายไปไม่ได้สัเพหีเมปีเยหมาาิมา เบหีนาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมากรรมหีกรรมมาทายาทากรรมโยนิกรรมมาพันธุกรรมมาปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริษามีกระยาังวาปาปะกังวาตสาทายาทาพระวิสามีเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายา คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆเสือไปเอวังอมเหหิอาพินฐานป่าเจอเวขีตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน ทุขาปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภาทัง,งปุญญาสัมภาทังสเพเทวานุโมทันตุสภาสัมปติสิทิยาทานังคะทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพาภาวนาภิละตาหนตุคาันตุเทวตาคตาสเปปุถาพระลับตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานัจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส<ย> <pe ers> อันธมายังปฏิทานาคาถาโยภะนามมเสย,ยาเทวตาสันติ วิหาราวาสิเนถุเปคะเลโพธิคะเลต่าหิงตาหิงตาธรรมมาตาเนนาภาวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารามันทะเลเทลาจามัจนาวากาจพิคาโอสาลามิกาธานาปฏิอุปัสกาขามาจเทสานิขามาจเอิสาาสปานาพูตาสุขิตาภาวันตุเตชะลาภูชาเยปิจานทะสัมภะว่าสังเสทะชาตาอาตาโวปาปาติกานิญญาณิกังธรรมมาวะลังปฏิจเต สะเภปุขาสะคารนตุสังฆะยังคาตุจิลังสะตังธรรมโมธรรมมาทาลาจะปุขะลาสังโคโหตุสัมมาโควะอาตายะจาหิตายะจอัมเฮลคาตุสัทธรมโมสัพเพปิธรรมมาจาริโนวุติงสัปปาปูเนยยามะธรรมมาอริย ปะเวทิเตหันธรรมยังปฏิทานาคาทาโยนุนณะมะเสปุญญาสีธานิกาตาสายานันยานิกาตานิเมเตสัญจาภาคิโนหนตุสัตตานันตาปมานาคาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยธิฐาเมจา ยะทิถาวาอันเยมัชตาเวริโนสตาติสันติโลกัสวิงเตพุมมาจตุโยนิกาปเจกาจตุโกาลาสังสารันตาภวะภะเวยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสายังเยจิมังนปะชานันติ เทวาเตสังนิเวทะยุงมะยาทินนานาปุญญานังอนุโมทานาเหตุนาสเพสตาสัทธาหนตุอะเวลาสุขาชีวินโนเขมาปะท่านจะปะปพนตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือ ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสีท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแลขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุ โมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถินด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตตนาตรายัยด้วยการสาขยายบทสวดมนต์พระสวดพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลภาคิ่งไพลีพินาโดยมูลอันที่สงเด็จพญานาสังวรวัดวดวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทินสาธุ